ฮัลโหลค่ะ ก็อันนี้เตยมานะคะทานฟิวชั่นยามเช้านะคะ วันนี้เราทานกับน้ำเปล่าเนาะ โอเค วิธีการทานก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ตัดหรือฉีกได้นะคะ มีรอยฉีกอยู่แต่ว่าเตยชอบตัดเนาะ โอเค เทลงไปเลยค่ะ จะใส่กระบอกหรือว่าขวดน้ำก็ได้นะคะ แนะนำต้องเป็นทานกับน้ำเย็น หรือน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ แต่น้ำเย็นจะอร่อยมากเวอร์ ห้ามทานกับน้ำร้อนเด็ดขาดนะคะ เสร็จแล้วก็ shake เลยจ้า ตัวนี้นะคะ FusionX นะคะ ช่วยในเรื่องอะไรได้บ้างนะคะ ตัวนี้ช่วยเอ่อตัวนี้ทดแทนสารอาหารนะคะ ถ้าใครจะลดความอ้วนเนาะก็กินแทนข้าวเลยมื้อเช้ามื้อเย็นนะคะ จะช่วยควบคุมน้ำหนักลดน้ำหนักได้ดีนะคะหนึ่งซองหนึ่งร้อยสี่สิบแคลนะคะ เป็นโปรตีนจากถั่วเหลืองนะคะ จากธัญพืชเนาะไม่ใช่โปรตีนจากเนื้อสัตว์หรือนมวัวแต่อย่างใดค่ะ แล้วก็ซ่อมแซมฟื้นฟูร่างกายนะคะ ลดพุง ลดการกินจุกกินจิกจ้า เสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะทำให้ผิวพรรณกระจ่างใส เพราะว่า ตัวนี้เอ่อช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อค่ะ หลายๆคนชอบเข้าใจผิดนะคะว่า การลดน้ำหนักที่ดีเนี่ยตัวเลขเอ่อตัวเลขน้ำหนักเราเนี่ยต้องลดลงความจริงคือไม่ใช่เลย แต่เป็นการที่เรามีมวลกล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้นนะคะทำให้ระบบเผาผลาญเรามันดีขึ้น ไม่ต้องแปลกใจเลยนะคะว่าสมมติ ทำไมตัวเลขเราไม่ลดเลย แต่ว่าหุ่นเรา fit firm กระชับขึ้น เพราะว่ามันไปเพิ่มมวลกล้ามเนื้อสร้างมวลกล้ามเนื้อนั่นเองนะคะ หลายๆคนจะสังเกตนะคะว่าบางคนอ่ะคนนี้สูงร้อยหกสิบหนักห้าสิบทำไมย้วยจัง คนนี้สูง เอ่อร้อยหกสิบเหมือนกันแต่หนักห้าสิบทำไม fit firm กระชับเป๊ะปังจัง เพราะว่าเขามีมวลกล้ามเนื้อเยอะมากกว่านั่นเองนะคะ โอเคได้เลยนะคะ ก็เอ่ออันนี้มี สาม รสชาติให้เลือกนะคะ มีฟิวชั่นรสชาเขียวนะคะรสวานิลา แล้วก็รสช็อกโกแลตนะคะ ก็ถ้าใครจะเข้าคอร์ส เอฟ เอ็ม ดี ของพี่หมอซีนะคะ ก็สามารถเหมือนทานได้เดือนละรสได้เลย เพราะว่า เอฟ เอ็ม ดี ของพี่หมอซีนะคะ ก็แนะนำให้ทานเป็นเอ่อ เดือนละ เอ่อห้าวันถึงเจ็ดวันเท่านั้นค่ะ แต่ต้องทานใช้ระยะเวลา สาม เดือนติดกันนะคะ ก็เลือกทานเป็นเดือนละรสได้เลย หรือใครที่มีความชอบตัวไหนอยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถทานตัวนั้นได้เลย อย่างเตยเป็นคนที่ชอบรสช็อกโกแลต เตยก็อาจจะเน้นทานช็อกโกแลตสามเดือนติดเลยก็ได้ อันนี้แล้วแต่เราจะไป adapt ใช้ได้เลยนะคะ แต่ว่าจริงๆคืออร่อยทุกรสชาติเลยค่ะ นี่เลยง่ายมากๆเลยค่ะ shake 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 เข้ากันค่ะ